กินปู ดูเหยี่ยว ล่องแพเปียกเล่นน้ำสไลเดอร์เครื่องเล่น สุดมันมันสวัสดีครับผมวันนี้แม่ยายจ่ายไอทิวเที่ยวอยู่กันที่พาเพลินโฮมสเตย์เตเตจันทบุรีลีไอมันจะไปเชื่อละครับผมแม่ยายจะพาไอทิวมาเที่ยวอย่างนี้ที่พักโฮมสเตย์ติดป่าชายเลนมีกิจกรรมให้ทำทั้งวันเราเดินทางมาถึงที่พาเพลินโฮมสเตย์นะครับผมและเราก็เดินทางเอากระเป๋าไปเก็บก่อนนะครับทุกคน
สาม เรา ไอ ที่ เรา อยาก
จะบอกว่าที่เนี่ยบรรยากาศดีมากเลยนะครับผมวันนี้เรามาพักกันที่ห้องห้าสามนะครับทุกคนที่พักมีแอร์ทุกหลังนะครับผมเตียงนุ่มมากเลยมีวิวบรรยากาศเป็นน้ำๆนะครับอยู่ข้างหลังมีตะข่ายสุดชิลไว้ถ่ายรูปเราเดินทางมากันห้าคนนะครับทุกคนเราเดินทางมาถึงเป็นเวลาเที่ยงนะครับทุกคนเวลาอาหารเที่ยงพอดีอยากเป็นสงเสียสงซอต้องมาลองเที่ยวพาเพลินโฮมสเตย์จันทบุรี
วัน ที่ มี มี รูป เรา ได้ อยาก อยาก
จะบอกว่าที่เนี่ยอาหารฟรีสามมื้อเลยนะครับผมเป็นบุฟเฟ่บุฟเฟ่อาหารมื้อเที่ยง
อา
สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงสามโมงเย็นอาหารก็จะมีน้ำพริกกะปิปูผัดผงกะหรี่จุกๆอย่างนี้เลยต้มจืดกุ้งแน่นๆ
อา ปู ต้ม มา
มาจันทบุรีต้องมากินหมูชะมวงทอดมันปลาแม่ยายบอกแม่ยายชอบเลยครับทุกคนแล้วก็จะเป็นไก่อบน้ำผึ้งครับทุกคน
ทอง แม่ และ ไก่
นุ่มๆฉ่ำๆเลยนะครับทุกคนโอ้โหอร่อยมากเลยนะครับผมไม่ฝ้ายขอแล้วครับผมน้ำพริกกะปิครับอยากจะบอกว่าที่เนี่ยส้มตำโชว์ฝีมือเองได้เลยนะครับผมจะเอารสชาติไหนตำเองได้เลยนะครับผมจะบอกว่าทุกอย่างไม่อั้นจริงนะครับผมนี่เลยเครื่องดื่มน้ำอัดลมน้ำแข็งโซดาฟรีตลอดทริปนะครับทุกคน
น้ำ อยาก อยาก เครื่อง พอ
เรารับประทานอาหารเสร็จนะครับผมเราก็เตรียมไปดูเหยี่ยวกันนะครับทุกคนไปล่องแพเปียกกันนะครับผมสี่โมงเย็นนะครับไปล่องแพเปียกกันเขาก็มีน้ำแข็งฟรีมีกระติกให้นะครับเราจะกดแป๊บซี่กดอะไรไปได้นะครับทุกคนหรือใครจะเตรียมน้ำเก๊กฮวยมีฟองขึ้นไปก็ได้ครับนี่เขาก็มีชูชีพมีอะไรให้พร้อมเลยนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับทุกคนไอทิวไปนี่ติดใจบรรยากาศมากครับสวยมากเลยนะครับมีเอฟ
ไป หรือ ผม ผม
ซี มาขอถ่ายรูปด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับผมไปเราลงแพกันเลยนะครับทุกคนเรือเขาก็จะมีเพลงเปิดนะครับผมเพลงแดนแดนให้ทุกคนเต้นกันได้เลยนะครับผมเต็มที่นะครับผมนั่งเรือไปได้สักพักหนึ่งนะครับผมก็มีฝูงเหยี่ยวนะครับมาบินเยอะมากเลยนะครับบินตลอดทางเลยนะครับคือแบบบรรยากาศดีมากเลยนะครับผมนี่นะครับเหยี่ยวนี่อยากจะบอกว่ามันมากนะครับเปิดพงเปิดเพลงเต้นกันกินได้สบายตามสบายใจชอบเลยนะครับผมมาเป็นก๊วนเป็นแก๊งก็จัดไปเลยนะครับผมแม่ยายก็เต้นยิกๆเลยนะล่องแพมาได้สักพักหนึ่งนะครับพี่ๆเขาก็จอดแถวเล่นน้ำนะครับผมนี่โดดตุ้มลงไปเริ่มน้ำเย็นมากเลยนะครับมีความสุขมากๆเลยครับผมที่ได้มาเที่ยวพาเพลินโฮมสเตย์จันทบุรีครับผมพอเราล่องแพดูเหยี่ยวเสร็จแล้วก็เดินทางกลับที่พักนะครับผมแล้วเราก็มาเล่นสไลเดอร์เครื่องเล่นต่อนะครับผมอยากจะบอกว่าสนุกตื่นเต้นมากนะครับผมทีแรกคิดว่าแม่ยายจะไม่กล้าเล่นครับแม่ยายขอขึ้นไปนะครับผมแม่ยายบอกสนุกมากเลยนะครับทุกคนน้ำเย็นสดชื่นมากเลยใครจะมาเที่ยวตอนนี้ครับผมรีบๆเลยนะครับผมกิจกรรมเสร็จนะครับมื้อเย็นเราก็มารับประทานอาหารกันนะครับผมหกโมงครึ่งถึงเที่ยงคืนไปเลยนะครับผมมีดนตรีมีนักร้องมาให้รับชมด้วยนะครับที่สำคัญนะครับผมมีน้ำเก๊กฮวยมีฟองให้กินทุกวันนะครับมีบริการหกโมงครึ่งถึงสองทุ่มครึ่งนะครับทุกคนไปเลยนะครับผมอาหารมื้อเย็นก็จะมีกุ้งต้มกุ้งย่างต้มยำกุ้งหมูกรอบนะครับทุกคนปลากระพงทอดน้ำปลาปูนึ่งจุกๆอย่างนี้เลยครับทุกคนหอยนางรมทรงเครื่อง
บน ผม คือ นี่ ผม นะครับ ผม ผม อยาก ที นะ ใคร ทำ หก ผม ผม มี ปี อา ต้ม ปลา ปู หอย แล้ว
ก็กุ้งแช่น้ำปลาเมนูนี้ไอ้ฝ้ายชอบครับทุกค
เม
นหมูกรอบแม่ยายบอกแม่ยายขอจัดส่วนปูนะครับไม่อั้นเลยนะครับผมไอ้ทิวชอบอาหารเย็นนะครับผมไม่อั้นถึงเที่ยงคืนไปเลยครับ
ครับ อา แจ๋วแจ๋วไปเลยครับผม
ไม่ว่าจะเป็นไอตรงไอติมน้ำแข็งทรงน้ำแข็งใส่มีหมดนะครับผมกินจนอืดจนจุกไปเลยนะครับผมไอทิวก็ไปให้ติ๊บตักร้องซะหน่อยครับผมร้องถูกใจแม่ดึกๆนะครับเริ่มเปิดไฟแล้วครับทุกคนนี่แม่ยายก็เริ่มเต้นไฟก็เริ่มเต้นแล้วครับทุกคนเริ่มมันกันแล้วนะครับผมนี่น้ำเก๊กฮวยมีฟองนะครับทุกคนอยากจะบอกว่าบรรยากาศกลางคืนนี่ก็สวยมากเลยนะครับผมบรรยากาศดีมากเลยนะครับคุ้มมากเลยนะครับไม่มาไม่ได้แล้วนะครับผมเอาวันรุ่งขึ้นนะครับเราก็เตรียมตัวกลับบ้านนะครับแต่ก่อนกลับเขาก็มีอาหารเช้าให้นะครับส่วนใครจะจัดรูปก็จัดกันได้นะครับผมเช้าเขาก็มีปลาท่องโกมีนมมีโอวัลตินมีอาหารเช้าให้หมดนะครับนี่ผัดเส้นนะครับข้าวผัดอเมริกันก็มีไม่ว่าจะเป็นไข่กระทะข้าวต้มนะครับผมนี่ข้าวพงข้าวผัดนะครับไอ้ฝ่ายมันบอกว่าในข้าวต้มนะไม่ค่อยมีข้าวเลยครับมีแต่หมูนะครับสุดยอดมากจริงๆนะครับผม
ไอ ไอ ยา ผม ผม มี ไม่ ไอ ไปกันนะครับผมช่วงนี้มีโปรโมชั่นด้วยครับ
เริ่มตั้งแต่หนึ่งมิถุนาถึงสามสิบเอ็ดสิงหาสองห้าหกเจ็ด
วันจันทร์ถึงวันพฤหัส
ผู้ใหญ่สามท่านขึ้นไป
ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบบาท
เด็กอายุเจ็ดถึงสิบสองขวบ
ครึ่งราคาครับผม
หรือใครจะมาสองท่านราคาอยู่ที่
ราคา
หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทครับผม
ส่วนวันศุกร์เสาร์อาทิตย์
วันหยุดนะครับตะเลิกและวันหยุดเทศกาลผู้ใหญ่สามท่านขึ้นไป
ผู้ ราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบบาท
เด็กเจ็ดขวบถึงสิบสองขวบครึ่งราคาผู้ใหญ่จะมาสองท่านละ
หรือ ท่าน
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทของเดือนกันยาจะอยู่ที่วันธรรมดาหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบบาทต่อท่านเสาร์อาทิตย์ท่านละ
ของ หนึ่ง ศุกร์
หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบบาทนะครับไปไม่ได้แล้วที่พาเพลินโฮมสเตย์จันทบุรี
ไม่